ตัวแรกครับเป็นงัวทองครับท้อง8เดือนนะครับนี่หนังหนาๆแดงๆสิครับพ่อทอนเปิดจักบาทครับ
24,000ครับ
งัวทองตัวที่2ครับท้อง9เดือนแล้วครับทามือคลอดนะพ่อเนาะ
ครับผม
เปิดจักบาทพ่อ
26,000ครับ
26,000ครับต่อไปครับพี่น้องมาเบิงงัวโตใหญ่ๆครับเป็นงัวแม่ลูกลูกแม่ครับพี่น้องลูกวัย3เดือนกว่าครับพี่น้องใหญ่แห้งครับโคมนี่เปิดจักบาทพ่อ สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องทุกคู่ทุกคนนะครับ เปิดราคาอยู่กลางทงคือเก่าครับมื้อนี้ครับพี่เจ้าปทุมราชครับมาเปิดราคางัวทองนะครับกับงัวแม่ลูกนะครับให้พ่อทอนนะครับสวัสดีครับพ่อทอนครับ
สวัสดีครับ
บรรยากาศ5 โมงเลยครับพี่น้องมื้อนี้มีแบ่งปันทั้งหมด3ชุดนะพอเนาะ
ครับผม
มีงัวทอง9เดือน2โตครับพี่น้อง8 9เดือนตัวหนึ่งแล้วก็8 เดือนตัวหนึ่งราคา
ครับ
20,000 กว่าบาทนะครับกับงัวแม่ลูกลูกแม่อีกหนึ่งโคมครับพิกัดอยู่บ้านทวีผลครับตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ งัวเพิ่นก็หลายหลายฝุ่นด้านหลังก็หลายเลยอ่ะแบ่ง3แบ่ง4โตนะครับมื้อนี้3ชุดเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันเอาตัวแรกงัวทอง8เดือนนะพอเนาะ
ครับผม
ตัวแรกครับเป็นงัวทองครับทอง8เดือนนะครับนี่หนังหนาๆแดงๆสิครับพ่อทอดเปิดจักบาทครับ
24,000ครับ
24,000ครับพี่น้องงัวพอดีเลี้ยงนะครับ 24,000ทองใกล้คลอดพร้อมนะครับ
ครับผม
ท้ายสูงอะไรครับพ่อ
130บวกลบครับ
130บวกลบครับท้องยักเดือนแล้ว
ท้อง8 เดือนแล้วครับ
8เดือน
ครับผม
24,000ครับพี่น้อง ยังต่อรองได้นะพอเนาะ
ครับผม
ส่งฟรีนะครับพ่อ
ส่งฟรีก็100 โลครับ
100โลนะครับ ลูก2ในท้องนะพอเนาะ
ลูกสองในท้องครับ
8เดือนนะครับพี่น้อง8เดือนแล้ว นมบวมแล้วนะครับเป็นเครื่องโบดนะครับ ลูก2ในท้องครับหนังดีสดดี นี่ครับ เล็บก็เท่าปกติค่าทุกค่าทอนประกันจากมือครับพ่อ
10 มือครับผม
10 มือ 24,000ครับพี่น้องต่อรองได้เบิ่งหน้าตาน้องมันครับ คลิปหูดำครับจมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหวงครับ นี่ สดดี ท้องใกล้คลอดครับเอาไปรุ่นนะครับนมบวมแล้วนะพ่อ
ผมแล้ว
นมบวมแล้ว โตที่2แห้งท้อง9เดือน เพศดำ พ่วงหางดำนมสีเต่าครับนมบวมนะ ว่ามัน8เดือนกว่าอยู่แล้ว ประกันท้องเนาะพ่อเนาะ
ประกันทองครับผม
24,000พี่น้อง ตัวแดงๆสดๆจังสี่ครับท้องใกล้คลอดนะครับพี่น้องสนใจกระโทรมาเลยครับราคานี้ส่งฟรี100โลนะครับ สดดี นี่ครับหนังกระนาดีครับเล็บก็เท่าปกติดี เป็นตัวแรกครับ ตัวที่2ท้อง9เดือนจังเบิ่งกัน เบิ่งฟังสายของเพิ่นนะครับ สดเด้อพี่น้องบ่มีแต้มมีด่างอีหยังหรอกครับ นี่ลำตัวยาวๆจังสี่ สนใจกระโทรมากครับเล็บก็เท่ากับปกติดี เป็นตัวแรก ห้อง 24,000นะพอนะ
ครับ
ท้องใกล้คลอดครับเอาไปรุ่น นะครับผู้ใดมักอยากรุ่นอยากกินน่อง สมตัวใดครับตัวพอ
สมตัวบามันมากเลยครับ
สมปลามันมา
ครับผม
นะครับนี่สำหรับตัวแรก 24,000 นะครับสนใจนะสนใจครับมันสดดีพี่น้องแล้วก็ทองไก่ขอดแล้วนะครับราคาบ่แพง นะครับ งามๆมึงจะชัดไปเลยครับนุ่มบวมเลยเด้อ บ่มันอีกจักอาทิตย์ละสิออกนะนุ่มบวมคักเลยพอนี่ นี่ครับเตาเพิ่น <laughs> เพิ่นทายางเพิ่น ต่อไปครับ เมื่อทองตัวที่2ครับทอง9 เดือนแล้วครับทามือคอดนะพอเนาะ
ครับผม
เปิดจากบาทพ่อ
26,000ครับ
26,000ครับผู้ใดเสียเอาไปกินน้องพี่น้อง นะครับนุ่มบวมเพศบวมใกล้แล้วนะครับลันลงแล้วพอ ท้ายสูงอะไรก็พอครับ
139บวกลบครับ
139บวกลบครับห้องไว้26,000ครับพี่น้อง ต่อรองได้พร้อมครับ นิสัยดีแห้งนะครับ ลูกได้ทองครับพ่อ
ลูกสองในท้องครับผม
ตัวนี้ก็สมโตมาให้กันเนาะ
ครับ
นะครับเป็นบรามันลูกผสมให้กลางครับพี่น้องไทยใหญ่เขาเลยขอบหูดำนะครับใบหูบสีบแวงจมูกดำนะครับ บสีบแวงนะครับเขากับปกติบริเฮ็ดยังครับ เล็บกระเทาปกติดีใกล้เดี๋ยวตัวพอนี่นมบวม
ไปแล้วครับ
อีกอาทิตย์หนึ่งพี่น้องเอา นี่ครับเอาลันละพอ <laughs> ลันนะพี่น้องนี่ สะโพกมันลันเห็นไหมครับ ผมมาบ่เกิน2 มื้อนี่ตาลังกว้างดีเพศดำ นุ่มยุบแล้วครับ นี่ตัวนี้มันลันพี่น้องนี่ มันลันลง โอ้โยบลงไปละ ใกล้ละเอา26,000ครับพอได้เสียไปรุ่นลูกครับพอทอนเพิ่นว่างัวตัวนี้ให้ลูกงามแห้งนะพอเนาะ
ครับให้ลูกงามครับลูกแรกงามไร
ให้ลูกงาม นะครับนี่เป็นตัวที่2ในทองครับ ประกันทองนะครับค่าทุกข์ทอนประกันให้ โอ้ยเครื่องดำนะครับนี่ เพจก็เริ่มแล้วจ้ะพี่น้องใกล้ละนะครับซื้อไปพี่น้องนอนเป่าเลย ไม่เลี้ยงบ่โดนก็ได้กินน้องก็ดีแล้ว รายการได้พอเลย ราคาบ่แพง นะครับลูก2ในท้องเล็บก็เท่ากับปกติดีนะครับเป็นโตที่2ก่อนสิไปเบิ่งแม่ลูก ท้อง9 เดือน กว่าๆนะครับสูง139เนาะพอนะ
ครับผม
ควันกระจับดีเจ้าจมูกนางทับนะครับ เกี่ยวเอียงอยู่บ่ายบ่าย บาดนี้ท้ายแล้วก็ปล่อยเพิ่นเล่นบ่พอ
ปล่อยครับ
เอาเพิ่นเอาลวดเนี่ยก็ลวดไฟ นะครับ สนใจโทรมาครับได้ตัวผู้ตัวแม่พี่น้องไปรุ่นเอาเด้อ สมบามันสมโตมาครับอ่ะย่างโซ่จังหน่อยก็พอ
ครับ
ไปลูกไปโอ้ย
แล้วจะ
ไก่แล้วต่อไปเบิ่งแม่ลูกครับ ต่อไปครับพี่น้องมาเบิ่งงัวโตใหญ่ๆครับเป็นงัวแม่ลูกลูกแม่ครับพี่น้องลูกวัย3 เดือนกว่าครับพี่น้องใหญ่แห้งครับโคมนี่เปิดจักบาทพ่อ
40,000ครับ
40,000ครับพี่น้องเบิ่งคนกับงัว นะครับบ่เห็นหอดคนละพี่น้องเอ๋ยนะครับแม่สูงได้พ่อ
142บวกลบครับ
142บวกลบครับงัวลูก2ยืนนะพ่อเนาะ
ครับผม
ลูกเพิ่นหน้าหนาพี่น้องนี่ครับ ลูกสาววัย3 เดือนกว่าไปหา4 เดือนครับเป็นบรามันลูกผสมนะครับอยากมาเล่นน้ำนะครับคลิปหูดำจมูกดำควันจับจูหมองนางทับนะครับแม่สูง142บวกลบไปอยู่กับแม่ครับลูก ไปถ่ายก่อนให้พี่น้องเอาไปเลี้ยงกัน นะครับโคมนี่ 40,000ต่อรองได้ครับ
ครับผม
แม่ตัวใหญ่ครับลูกงามๆเอาเพิ่นคือหูแต่ละพอ
โอ้ครับลูกกับโอ้โห
<laughs> บ่อยากเล่นลูกบ่อยากเล่นไป ยามมาหาผมอาจิตกับแม่กัน นะครับลูกเพิ่นหนังหนาดีครับโครงสร้างใหญ่น้ำรางลาบไปฮอดนม นะครับโคมนี่ลูกเพิ่นก็เป็นลูกหลอดพร้อมต่อใบหลอดบ่มีให้มา
ครับผม
เอาตามนี่ครับแม่พนมสีเต้าครับเล็บกระเท่าปกติเครื่องโบดอ่างลึกใหญ่ นะครับ น้องซาลาสูง160ป่ะนะ <laughs> อันนั้นงอขอก เพศดำพ่วงหางดำตัวใหญ่เด้อพี่น้องงอขอกเพิ่นบ่ได้เปิด นะครับน้องขี้ปม นี่ ควันจับชั่วโมงนั่งทับนะครับ นมสีเต่าเล็บขอเท่าปกติครับโคมนี่เชื่องดีนะครับทั้งแม่ทั้งลูกครับ สนใจกระโทรมาเลยครับลูกเพิ่นก็อ้วนดีนะครับลูกเพิ่นเพศดำพ่วงหางดำเพื่อกัน นะครับ เขากับว่านี่เห็ดครับว่านี่ขึ้นอยู่ บ่แม่นสิลุ้นซ้ำมันจักเนาะพอเนาะ แม่เพิ่นกับเขาซ้ำนี่แหละครับพี่น้องปลายเขาแต่งให้แล้วจมูกดำประสิทธิ์ประแวงคลิปหูดำนะครับไปยืนกับลูกยืนกับแม่กับลูกทีเดียวละ40,000นะพอเนาะ
ครับผม
ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้พี่น้องเอาสนใจโทรมาครับซื้อได้หลัก3อยู่แล้วโทรมาเลย นะครับประกันค่าโทรค่าทอน10 มื้อนะครับส่งฟรี100 โลครับแม่ลูกลูกแม่ แม่ยังมาทำผสมนะพอเนาะ
ยังครับยัง
นะครับลูกเพิ่นตู้หนาแห้ง 40,000ครับพี่น้องต่อรองได้ครับแม่โตใหญ่ๆลูกสาวงามๆสี่นะครับสนใจโทรมาหาพ่อทอนได้ครับ นี่แม่ลูกงามๆใหญ่ๆนะครับน่าเลี้ยง นิสัยเชื่องทั้งแม่ทั้งลูกครับ มือนี้ครบแล้วครับ3ชุดครับแม่ทอง2โตแม่ลูก1โคมครับสนใจตัวใดก็โทรมาหาพ่อทอนได้ครับพิกัดอยู่บ้านทวีผลตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ ไอดีไลน์เดี๋ยวพี่จ้าขึ้นให้ครับเป็นไอดีไลน์ของลูกสาวพ่อทอนนะครับลิ้นพันกันเดี๋ยว2แก้วเมื่อกี้นี่ <laughs> ซื้อมา ปีใหม่ <laughs> ปีใหม่ย้อนหลัง นะครับงามเด้อใหญ่พี่น้องโคมนี่ใหญ่ นาเลี้ยงครับเป็นสายพัฒนาได้นะครับ มือนี้ครบแล้วครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่จ้าปทุมราชนะครับกับพ่อทอนขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
จุงโชว์จังน้อยครับพ่อบัดนี้ เดี๋ยว
ไปแล้วปะ
สรุปไป ไปแล้วครับไปแล้วย่างไปแล้วครับ